ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ
上等だ。
โคตรเท่โคตรอันตรายฮะ อะไรอะไร โคตรเท่โคตรอันตรายดูดิ
てめえ。
การถ่วงเวลาที่ดีคือการเลี้ยงยังไงล่ะ ลิงพญาวานอนลิงได้บอกไว้
上等だ。くそ。
โคตรเท่โคตรอันตรายเล่นลิงบ้างไหมวันนี้ยังไม่เล่นลิงเลย
俺こそスーパールーキーだ。
เล่นลิงบ้างไหมเดี๋ยวสนิมเกาะเล่นลิงบ้างเนาะ วันนี้เรายังไม่ได้ดูลิง2กันเลยไม่ได้เล่นเมื่อวานเหมือนจะไม่ได้เล่นด้วยมั้งลิง2เอาสักหน่อยเนาะเดี๋ยวพี่ลืมวิชา ผมบอกไว้ก่อนผมไม่ได้เล่นนะพี่ตั้ม <laughs> ใครเล่นมิกกี้ใครเล่น เจโน15 เซนเจอกัน <laughs> อยู่ด้วยกันป่ะมิกกี้นะอยู่ด้วยกันป่ะ อยู่ด้วยกันมาฝากล็อกคอยหน่อย ขอพี่เล่นหน่อยให้พี่เล่นแป๊บนึงฝากล็อกคอยหน่อยอยู่พี่เดี๋ยวถ้าเล่นอยู่ช่วงแมตช์แบบช็อตไคลแม็กอะไรอย่างเงี้ยแกล้งแบบเดินไปชนปิดโทรศัพท์หรือไม่ก็พักหน้าจออะไรอย่างเงี้ย ช่วยหน่อยช่วยกันแล้วอยู่หน่วยเดียวกันนะเว้ยมิกอย่าลืมหน่วยทำลายล้างแล้วอยู่หน่วยทำลายล้างเดียวกันนะเว้ยมิก ต้องช่วยกันเปล่า หน่วยเดียวกันต้องช่วยกัน
リバウンド
เราต้องถอยหลังเอาแบบเท่ๆเอาเรื่องนะ
上等だ。上等だ。
คนล้มเราต้องข้ามธรรมดา
どうだ、また決めたぜ。
ขอดังมันๆพี่ Double E อ่านชื่อฝ่ายตรงข้ามยัง <laughs> นี่เป็นแก๊งตำนานไร้พ่ายเลยนะเว้ย
まぐれがあるか。
ทีมระดับแชมป์ตลอดกาลเลยนะอันเนี้ย โอ้ยบ้าโซนซ้ายขวาชักกี้โซนซ้ายขวานะ พี่ตามไม่ทัน speed มันมีจำกัดเด้ง
上等だ。
โคตรเท่โคตรอันตรายฮะ <coughs> เด้งซ้ายเด้งขวา โดน ตามไงให้ทัน ปัดฝุ่นปั๊ม อุ้ยโหเท่จัดข้างเราเท่จัด
上等だ。
ข้างเราเท่จัด
ナイスアシスト。
ไปเลยฮะลูกสแต็ก ลูกสแต็ก เกินไปเกินไปลูกฮาไซวิ่งแซงฮะยูเซโบยังอาย speed ขนาดนี้ โล่งเลยฮะ ถอยเข้าถอยออกแบบนี้มาไม่ทันแน่นอน สวัสดีครับไพต้อมไพต้อมทำไมเรียนดึกจังเลยเรียนอะไรของนายอะ นี่ไงล่ะ
ナイスアシスト。
てめえ。
สวยสวยเป็นไง รู้จัก playmaker เปล่าคิโยตะอัลตร้านายก็เป็นได้นะ playmaker ผมมีปุ่มส่งอุ้ยโอ้โหเสียบไม่ทันดีมากมิกดีมากเมื่อกี้มิกน่าจะกระโดดขี่คอเพื่อนอยู่
まぐれがあるか。
โอ้ยเป็น god skill เมื่อกี้15 เซนค้างไปดีมากมิกฝ่ายทีฝ่ายทีมิกทีเดียวไม่พอหรอกต้องแกล้งหลายๆทีหน่อยเปล่า พี่กดผิด
上等だ。
ห่วงสั่นไปดี ผมล็อกคอก่อนดีมิกดีมากฮะ <laughs> ดีมากฮะฝากด้วย ต้องช่วยๆกัน โอ้ยนี่ก็แม่นซะด้วย ใช่ปลุกพลังก้าวมันจะเป็นตัวทำเกมฮะมี2อย่างทำเกมได้กับทำเกมเสีย
パスパス。
ลองเชิงหน่อยปั๊บเรียบร้อย
どうだ、また決めたぜ。
<laughs> เรียบร้อยลองเชิงเซนเตอร์ฮะ ดีมากมิกป่วนไว้ป่วนไว้มิกอย่าปล่อยให้เล่นสบาย เราต้องคอยแบบป่วนตลอดเวลา
まぐれがあるか。
เต็มมือนะสองประสานแล้ววิ่งไปฮะโอ้โหมาฮะ
天才。
ไปฮะโอ้โหเอาเรื่องบอลเด้ง <laughs> บอลเด้งคืนด้วย ห่วงบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา วิ่งไม่ทันไม่ลงไม่ลง โอ้โหแล้วตบฮะ สวยฮะตบจากข้างหลังทะลุถึงหัวใจ
上等だ。
ไปฮะไกล8 เมตรโอ้โหบ้าปะเนี่ยท่านี้ต้องแบบวัดระยะเล่นเลยนะเว้ย ตบได้ไงวะเนี่ย
こいつ。
ตูม ห่วงสัน โอ้โหมันลอดช่อง ใต้แป้นยืนกัน3คนไม่มีใครคิดเลยลุกว่ามันจะเลอัพระยะประชิดมันเลเลยฮะของจริงมันลุกว่า ไม่รีบไม่รีบ
てめえ。
อ้าวคนล้มเราต้องข้ามโดนพี่อย่าล้มอย่าล้ม15 เซนกับเจโดไม่ไหวเจอมิกกี้ป่วนเข้าไป <laughs> ดีมากมิก ดีมากมิกขอโทษ มิกช่วยหน่อยช่วยหน่อยนานๆจะชนะไม่ใช่นานๆซีซั่นหนึ่งจะชนะสักเกมหนึ่ง <laughs> เจอไอ้พวกนี้ หมายอาซากุเรียบร้อยฮะแตก <laughs> ไม่น่าส่งเลยเขารู้อ่ะ อย่า ตัด โอ้โห
任せてくれ。どうした。
เอาละว้าวุ่นแล้วแบบนี้
5点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ว้าวุ่นแล้วช็อตเกมพลิกมา อะไรอะไร โคตรเท่โคตรอันตรายดู อย่าเหลี่ยมกับพี่ตามมา steal อย่างนั้นหรอโดนนะเว้ยห้ามตามมาเจอคนแปลกหน้าอย่าวิ่งตาม
まぐれがあるか。
โอ้โหทุกคนคิดว่าเขาเข้าใต้แป้นนะใต้แป้นโล่งนะครับ อ้าวเล้งโดนเล่นแน่มิกฝากเอาคอมเมนต์เล้งคุงไหมหน่อยเวลาเจอเล้งจะเมมไปเลย เจโนเอาตายเลยเว้ย
こいつ。
โอ้โห เล้งโอ้สวยดียักกี้ดี
任せてくれよ。
ดีดี
てめえ。
การถ่วงเวลาที่ดีคือการเลี้ยงยังไงล่ะ ลิงพญาวานอนลิงได้บอกไว้
上等だ。くそ。
โคตรเท่โคตรอันตราย โดนนะ การถ่วงเวลาที่ดีคือการเลี้ยงอยู่กับที่ มิกไม่ต้องแกล้งนะมิกเรา
俺
มิกไม่ต้องแกล้งนะพวกเราแกร่งสุด
に勝てまい。
ขอบคุณมิกกี้มากๆนะครับผมงงเด้งงเด้ทุกคนงงเด้ในทีมพี่ไม่มีคนชื่อมิกกี้เลยแต่ทำไมพี่ขอบคุณมิกงงเด้ พี่เล่นลิง2-3แต้มให้ดูหน่อยเล่นไม่เป็นลิง2-3แต้มอ่ะ พวกนี้ก็หาทำให้มันเล่นของมัน2แต้มอ่ะดีแล้วลิงอ่ะ2แต้มยังแพ้รัวๆเลยเล่น3แต้มเอาอะไรไปชนะเขา
ทำลายล้าง channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel